วันนี้สาวบงบงเกิลขึ้นรับรางวัล Most Popular Stage of the Year Award ในงาน MIGU Music Award ครั้งที่ 14 ว้าวมากๆค่ะ เพิ่งเดบิวต์กันมาเพียงได้ 5 เดือนเท่านั้น ก็ได้รับรางวัลกันแล้ว ปรบมือสิคะ รออะไร แอดเลยเก็บตกภาพสวยๆ น่ารักน่ารักของเนเน่มาฝากค่ะ คนอะไรสวยมาก ไม่รู้จะพูดคำไหนเลย ยิ่งเห็นยิ่งหลงไหลค่ะ และแม่จีนบอกว่าที่ชมเนเน่เหมือนตุ๊กตานั้นไม่ได้พูดเล่นนะ เธอเหมือนกับตุ๊กตาที่มีชีวิตจริงๆ ได้ยินแบบนี้แอดรู้สึกรักแม่จีนขึ้นทุกวันที่เขาคอยห่วงใยใส่ใจเนเน่ของเราค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปต่อไปนะคะ